คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับคลิปนี้ก็มาชมคลิปสูตรใหม่ๆนะครับ ฟ้าประทานพรวิ่งบนครับมาถึงแล้วสูตรเลขวิ่งมาถึงเลขวิ่งครับ1 กรกฎาคม 2563 สถิติ6งวดครับสูตรใหม่ สถิติ6งวดนะครับที่เราเห็นกันเนี่ยผลการออก3ตัวบน2ตัวล่างนี่ผลการคำนวณเรา1 2 3 4 5 6 6งวด งวดที่7เดี๋ยวเราคำนวณมือด้วยกันช้าๆทีละขั้นตอนนะครับจะได้เข้าใจ เดี๋ยวถอยหลังไว้6งวดใช้สูตรแบบไหน นี่นะครับสูตรจดไว้ได้เลยครับ หลักแสนครับบวกหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1หลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2บวก9คงที่ หลักแสน10 3ตัวหน้าครั้งที่1หน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2แล้วก็บวก9คงที่ ผลการคำนวณครับ งวดแรกเลข4ออก403 4เข้าตำแหน่งร้อยบน วิ่งบนนะครับ9เข้า9 3 6 9เข้าร้อยบนร้อยบน2งวด6เข้าหน่วยบนครับ4 4 6 0เข้าร้อยบนครับ0 9 5 6เข้า10บนครับ5 6 7แล้วก็7เข้าหน่วยบน9 6 7 6 7ออก2งวดซ้อนกันนะครับ นี่แหละครับเลข4เข้าร้อยบนเลข9เข้าร้อยบนเลข6เข้าหน่วยบนเลข0เข้าร้อยบนเลข6เข้า10บนเลข7เข้าหน่วยบนแหมรวดเร็วทันใจ6งวดผ่านไปกว่าจะเข้าแต่ละงวดจริงๆแล้วยากเหมือนกันครับ <laughs> ยากเหมือนกันนะก็จะเก็บแต่ละงวดทีละงวดลุ้นกันทีละงวดทีละงวดนี่ยากอันนี้6งวดนะถูกต้องผ่านไปเดี๋ยวมาดูกัน คำนวณงวดที่จะถึงนี้จะเป็นยังไงเราใช้แบบไหนบ้างผลการออก3รางวัลที่1 2ตัวล่าง3ตัวหน้าครั้งที่1ครั้งที่2 3ตัวท้ายครั้งที่1ครั้งที่2ใช้หลักแสนเลข5ครับ บวกหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1เลขอะไรครับเลข7หลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2เลขอะไรครับเลข5 5บวก7เป็น12บวก5เป็น17 17เดินหน้า9เป็น26เอาหลักหน่วยคือเลข6นี่แหละครับคำนวณได้ละ ได้แล้วครับได้แล้ว เลข6ครับ วิ่งบน วันที่1 กรกฎาคม 63รอผล โอเค แคปหน้าจอเอาตัวนี้ไว้นะ เอาตัวสูตรไว้แสน10 3ตัวหน้าครั้งที่1หน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2บวก9คงที่ สถิติ6งวดนะสถิติ6งวดตัวนี้ วิ่งบนเดี๋ยวไปเติมเต็มก่อน เติมใส่ตาราง แล้วต่อตอนท้ายเรามาดูสรุปกันนะว่า บินนะไอ้นี่บินกระทบจน100สูตรนะ งวดที่แล้วเรามารวมยำรวมกันเนี่ยโอ้เข้าเลยรางวัลที่1 <laughs> รางวัลที่1 2ตัวล่างงวดนี้ลุ้นๆนะ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงได้เลข6เนาะสถิติ6งวดเอาละ ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับวันนี้วันอาทิตย์นะ21 มิถุนายนก็ใกล้เคียงกันแล้ว1 Subscribe ไลค์แชร์ครับกำลังใจซึ่งกันและกัน พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย